เงินตราก็เข้ามาเปลี่ยนชนบทหลายพี่น้องในปัจจุบันนี้เนาะ ผู้คนก็ต้องดิ้นรนออกจากบ้านจากหยังเนาะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่แบบว่าไปประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะหลายพอสมควรพี่น้อง บ้านเราก็บ่รู้ว่าสิหาอยู่ไสเนาะ หลายคนก็เลือกที่จะไปต่างประเทศไปประเทศไทยหรือว่าเข้าไปในเมืองเพื่อความอยู่รอดเพื่อปากท้องของตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนาะพี่น้อง
บ่ฮู้ว่าคนบ้านเฮามาขายของบ่เนาะ ยาย ยายอ้วนมาบ่เนาะยายอ้วน ยายอ้วนบ่น่ามาเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นว่าคือเอาขายในตลาดได้
เราเห็น
เอาขายในตลาดหามันเบิดแล้ว มันห่วง คือเคยขายเอาขายตลาดตรงละห้ามันบ่นี้
ข่อยก็ซื้อแล้วสิปัน
ไป
กระเดากำละพันนะบ่
นะครับ ผู้สาว <laughs> มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะปกติคน หลายหลายพี่น้องจะมาขายของเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบิดคำสิเว้าบ่าวลาว มื้อนี้บ่าวลาวก็อยู่ที่หมู่บ้านดงดอกไม้ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้ก็มาพ้อกันแบบว่าช่วงแบบค่อยค่ำยามแลงประมาณสี่ห้าโมงพี่น้อง แบบว่าตะเว็นกำลังแบบว่าสิตกดินเนาะ พอดีมื้อนี้เราก็สิมาเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ตลาดบ้านดงดอกไม้เนาะ แต่ว่าก่อนสิไปเลาะเบิ่งตลาดเราก็ ขอเลาะเบิ่งหมู่บ้านเขาเจ้าก่อนเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าเราก็เคยมาแล้วเนาะพี่น้องเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านเขาเจ้าเนาะ ชนบทบ้านเราเนาะพี่น้องมันก็คำสิเว้าก็ มันก็ บรรยากาศก็เงียบเหงาคือแบบว่าคลิปที่ผ่านมาแบบเราเคยไปถ่ายแหละพี่น้อง เพราะว่ามันเงียบ เพราะว่ามันปัจจุบันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเปลี่ยนไปหลายตามชนบทก็เนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะมันแบบว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวก็มีหลายพี่น้องย้อนไปแบบว่าตอนเรายังน้อยเนาะประมาณยี่สิบปีนี่ก็วัยรุ่นหนุ่มสาวนี่ก็ บ่ว่าสิเป็นยามใดก็ช่างเนาะมันก็สิมีแบบว่ายามไร่ยามนาก็ หลายวัยรุ่นแต่กี้ แต่ปัจจุบันนี้มันก็เปลี่ยนไปหลายพี่น้องในโลกปัจจุบันนี้เนาะ แบบว่าโลกมัน โลกเงินหั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เงินไปเบิด และมันเฮ็ดให้คนตามชนบทนี่อยู่บ้านอยู่หยังบ่ได้เนาะ หลายคนก็ต้องดิ้นรนออกจากบ้านจากช่อง เพราะว่าแต่ละคนมันก็ฐานะก็สิบ่คือกันพี่น้อง อยู่ตามชนบทนี่ตกมาปัจจุบันนี่เนาะแบบว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบว่า มีลูกมีเต้าอยู่สี่ห้าคนนี่ก็ไปแล้วพี่น้องสามสี่คนแหละเนาะไปหาเงินหาทองนี่แหละ เพราะว่า ทุกคนน่ะเนาะ แบบต้องดิ้นรนเพื่อแบบเพื่อความอยู่รอด เพราะว่าปัจจุบันนี้มัน คำสิเว้าก็แบบว่ามันเฮ็ดให้มนุษย์เรานี่แบบว่าดิ้นรนกันหลายเนาะ เพราะว่าเงิน เงินก็คือทุกอย่างในปัจจุบันนี้เนาะ เงินคือแบบสำคัญที่สุด อิหยังก็บ่สำคัญเท่าเงินพี่น้อง ถ้าเราบ่มีเงินนี่ก็ชีวิตมันก็พอส่ำนั้น เพราะว่าเงินมันเป็นตัวบ่งบอกให้แบบว่า ให้แบบว่าความสะดวกสบาย หรือว่าเงินนี่ก็คือแข้งคือขาของมนุษย์ในปัจจุบันนี้เนาะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในโลกปัจจุบัน ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหลายพี่น้อง หมู่บ้านนี้ก็รู้สึกว่าคนสิ อั่น วัยรุ่นหนุ่มสาวนี่ก็สิไปหาเงินอยู่ที่ประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะหลายพอสมควรเนาะ คำสิเว้าก็ตามชนบทไอ้ลาวนี่ ไปประเทศไทยนี่เกือบทุกหมู่บ้านพี่น้องตามชนบทต่างๆเนาะ เพราะว่าบางหมู่บ้านนี่ก็คือบ้านหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง มันเป็นหมู่บ้านแบบว่าหมู่บ้านทุ่ง หมู่บ้านเขาเจ้ามันสิมีแต่ไร่นา ทุ่งไร่ทุ่งนาอ้อมหมู่บ้านไว้เนาะ ถ้าหมู่บ้านใดมีป่ามีหยังแบบซี้ มันก็พอหาเงินได้ ปลูกมันปลูกหยังขายแบบซี้นะ แต่ว่าหมู่บ้านนี่ก็แบบว่ามันเป็นบ้านทุ่งบ้านหยัง มันก็ค่อนข้างที่จะหาเงินก็ลำบากแหน่พี่น้อง เพราะว่าแต่ละครอบครัวมันก็ฐานะก็สิบ่คือกันเนาะ บางครอบครัวก็ฐานะดีก็รอดไปพี่น้อง บางคนก็แบบว่าฐานะปานกลาง ฐานะยากจน เราก็ต้องดิ้นรนสู้เนาะ ในโลกปัจจุบันนี้มัน โลกมันบีบบังคับให้เราแบบว่าต้องสู้ เพราะว่า เพราะหยัง เพราะว่าบ่มีเงินนี่มันค่อนข้างที่จะลำบากหลายพี่น้องในปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เงินไปเบิดเนาะ ยิ่งแบบว่าเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมานี่แฮ่งลำบาก ถ้าเกิดว่าเราบ่มีเงินนี่ลำบากสุดสุดพี่น้อง อันนี้ก็คือแบบเราต้องแบบว่าปรับตัวหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ สำหรับคนชนบท ตอนนี้ก็เลาะมาฮอดไอ้ตลาดแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในตลาดเนาะ ในตลาดนัดพี่น้อง
พอดีบ้านในอันนี้พี่น้อง บ้านในดงดอกไม้มีตลาดพอดีเนาะ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศ
ต้องกินนี่กินนี่
ในตลาดพี่น้องบ่ฮู้ว่าคนบ้านเฮามาขายของบ่เนาะยายยายอ้วนมาบ่เนาะยายอ้วนยายอ้วนบ่น่ามาเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นวานคือเอาขายในตลาดได้เอาขายในตลาดหามันเบิดแล้ว
บ่เห็น
มันห่วงคือเคยขายตลาด
ไปไสหมู่
อย่าดื้อ
<laughs> ยายอ้วนไหนยายอ้วนบ่ได้มา
ต้องก็ดีเราขายตลาดก็ว่าหามันหวาน
ยายอ้วนบ่ได้มา
บ่ได้อะนะมันเบิดแล้ว
หึปะ
แล้วปลาชิ้นหมูที่สิเมื่อแล้ว
คนบ่ค่อยหลายพี่น้องมื้อนี้
ข่อยก็ซื้อแล้วสิปัน
ปะ
เอากระเดากำละพันนะบ่
อ้าว ผู้สาว มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะปกติคนหลายหลายพี่น้องจะมาขายของเนาะมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด
เอาให้แล้ว
ยังมีงานบ่นะบ่ได้มีเนาะเขาเจ้ามาลงซื่อมีงานบุญบ่บ่ได้แม่นงานบุญเด้นะบ่ต้องไปถ่ายอยู่พุ่นเออออกมาอาบมาเด้อบ่ลงดอกเอาตอนนี้เฮาก็สิได้เลาะกลับแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาบ่คิดบ่คิดว่ามื้อนี้สิมีไอ้ตลาดเนาะบ่คิดว่าสิมีตลาดพอดีเฮาเข้ามาเลาะเบิ่งตามหมู่บ้านเขาเจ้าคัดมีตลาดพี่น้องเฮาก็เลยแบบมาแวะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเลยเนาะตอนนี้เฮาก็สิเลาะกลับเลยพี่น้องมื้อนี้คนบ่ค่อยหลายพี่น้องเนาะตลาดปกติคนหลายๆในตลาดบ้านเขาเจ้าเอาตอนนี้เฮาก็สิออกจากหมู่บ้านเขาเจ้าเลยพี่น้องจังไดก็ขอบคุณพี่น้องหลายเนาะที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิปิดคลิปเลยเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้เนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับผม